เทคนิคในการพูดคุยธุรกิจให้ดูน่าสนใจมีเซ็กอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วการคุยธุรกิจจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคือธุรกิจแห่งการสื่อสารกับผู้คนเนาะแต่จะสื่อสารหรือพูดคุยยังไงให้มีประสิทธิภาพละ่ะไม่ว่าจะเป็นการแนะนำธุรกิจนะ การปิดการขายการเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีเทคนิคเพื่อสร้างความน่าสนใจให้เขาเกิดความเชื่อถือหรือสนใจในสิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่นะครับวันนี้เราก็เลยนำเทคนิคเซ็กมาเล่าให้กับพวกเราฟังเซ็กในที่นี้คือ S E X นะครับ S คือสมัยครับเราจะต้องพูดคุยธุรกิจด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะไม่ใช่ว่าไปคุยธุรกิจ น่าเบเิ่งตึ่นเลยพี่วันนี้มีธุรกิจอยู่ตัวน่าสนใจมากเลยนะอืมก็มาลงทุนน้อยแต่ก็สร้างะไรได้ดีมกันนะสร้างไายได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเนะี่ยโอ้โหเนี่ยไม่ยิ้มเลยเห็นไหมเราจะรู้สึกว่าม,มันดูอึดอัดเนาะไม่น่าฟังเนาะกลับกันพี่วันนี้มีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งน่าสนใจนะมีโอกาสสร้างายได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเลยพี่แค่รอยยิ้มอารมณ์ก็ต่างกันละเอาใหม่เอาแบบไม่ใส่อารมณ์นะ พี่วันนี้มีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งนะ่าสนใจนะเห็นไหมคืออารมณ์มันต่างกันมากเลยนะระหว่างกับการที่เราคุยโดยที่ไม่ยิ้มกับคุยโดยยิม้มอารมณ์มันต่างกันเยอะนะครับนั่นคือ s smile e คือ eye contact สบตาเวลาพูดคุยหรือเราต้องการจะสื่ออารมณ์ให้เขารับรู้ได้ว่าเฮ้ยเราตั้งใจจริงๆนะกลับกันถ้าเกิดว่าเราไปคุยธุรกิจให้พี่ธุรกิจตัวนี้มัน,น่าสนใจเนี่ยวันนั้นไปดูมาก็ มันเริ่มต้นมันมันลงทุน้อยด้วยแหละนะแล้วก็มันมีโอกาสสร้างได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเลยอืมก็ถือโอเคอยู่นะเป็นไงนี่อบอ,อ,อกว่าคือคือความรู้สึกของผู้ฟังเขาจะรู้สึกอะไรเนี่ยตากรอกไปกรอกมาดูหลอกแหลกแท้เนอะก็ดูไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเพราะนั้นเนี่ยรอยยิ้มสบตาแล้วก็จะต้องมีความตื่นเต้นเล็กน้อยสมมติว่าเราทำทั้งสองอย่างนะรอยยิ้มสบตา สวัสดีครับพี่วันนี้มีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งน่าสนใจนะมันมีโอกาสสร้างได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเลยนะแอ a ชั่นเอาใหม่สวัสดีครับพี่วันนี้มีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งน่าสนใจที่เราคุยกันวันนั้นนะ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนะเริ่มต้นอย่างง่ายมากเลยเริ่มต้นแค่450้บ450บาทเองแต่มีโอกาสสร้างได้วันละพันถึงวันละหมื่นห้าเลยนะพี่นะเห็นไหม f e ลลิ่งต่ตางกันเลยฮะทั้งทที่ รอยยิ้มก็มา eye contact ก็มีแต่ขาดความตื่นเต้นโอเคเขาสามารถที่จะรับฟังได้แหละแต่เขาอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งที่เราพูดนะครับแต่ถ้าหากว่าเราใส่ความตื่นเต้นไปด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกเออว่าออมันน่าสนใจแต่เราก็ไม่ควรเทียบ exciting จนเกินไปนึกออกปะไม่ใช่ over a c i t i n g ไปเจอโอ้โหพี่วันนี้เรามีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งทีนี้งงเลย เพราะฉะนั้นนะครับเราเพิ่มความตื่นเต้นจากสิ่งที่เราเป็นนะครับไปยสัก20-30%พอไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกคนด้วยนะครับกับเทคนิคเซ็กอย่างเป็นประจำแล้วจะทำให้การพูดคุยธุรกิจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงเอามาคุยกันได้นะครับนี่แหละครับเครือข่ายก็คือเครือข่าย MLM Story สวัสดีครับ